สวัสดีจ้า มาแนะนำไส้กรอกเยอรมันอีกแบบหนึ่งจ้ะ เขาเรียก Mettwurst จ้ะ Mettwurst มันจะเป็นแบบ เขาลนควันมาแล้วจ้ะ รมควันมาแล้วเนาะ จะกินแบบนี้เลย หรือว่าจะเอาไปทอด จะเอาไป ย่างทำอาหารแบบอื่นก็ได้จ้ะ แต่วันนี้ฉันจะเอามาทำแบบ กับ Grünkohl จ้ะคะน้าฝรั่งแบบอาหารตามฤดูกาลจ้ะ เนาะข้างในก็จะมีแบบ เหมือนไส้กรอกบ้านเราแหละจ้ะ มีพริกไทยมีเครื่องเทศเนาะ รสชาติก็จะพอดีจ้ะ ไม่จืดไม่เค็มเนาะ พอดีจ้ะ เนาะ เนี่ย ฉันหั่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำ Grünkohl กันจ้ะ
จ้า
วันนี้ทำกับข้าว อาหารตาม ฤดูกาลของเยอรมันจ้ะ เนาะ นี่จ้ะ Grünkohl คะน้าฝรั่งจ้ะ ฉันต้มแล้วเนาะ เดี๋ยวจะแนะนำ วันหลังจ้ะว่ามันเป็นยังไงเนาะ มันเป็นอาหารตามฤดูกาลก็คือผัก Grünkohl เนี่ย มันจะอร่อยช่วงที่อากาศหนาวจ้ะ เนาะ ก็มี Grünkohl มันฝรั่งหั่น Mettwurst ไส้กรอกเยอรมันจ้ะ แล้วก็แบบหั่น แล้วก็มี เบคอนจ้ะ เนย หอมหัวใหญ่หั่น เกลือ พริกไทย แล้วก็ มัสตาร์ดหวานจ้ะ ก็มีน้ำเนาะ ใช้น้ำซุปก็ได้จ้ะเนาะ ใครจะใช้น้ำซุปก็ได้จ้ะ แล้วก็มีน้ำตาลด้วยหน่อยหนึ่งจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะ ใส่ เนยไปจ้ะ เบคอนจ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่จ้ะ ผัดไปพอหอมจ้ะ ให้หอมมันหอมแล้วก็เบคอนก็ออกมาแบบ หอมหอมหน่อยจ้ะ เราไม่ต้องใส่เกลือเยอะเพราะว่าเบคอนมันจะเค็มแล้วจ้ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้จ้ะ เพราะมีพี่น้องบางคนแบบไม่เข้าใจภาษาโคราชจ้ะ <laughs> บอกทำไมไม่พูดภาษา กลางไม่เข้าใจภาษาอีสานว่ะ ภาษาโคราชฟังง่ายๆจ้ะ แค่ผิดเพี้ยนต้องไม่เอกไม่โทไม่ตีไม่จัตวา <laughs> เบคอนกับหอมใหญ่ ของเราก็เหลืองหอมแล้วจ้ะ เนาะหอมเนยด้วยจ้ะแล้วก็ใส่มันฝรั่งจ้ะ เราจะใส่น้ำไปหน่อยจ้ะ เนาะถ้ามีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปเลยจ้ะ เราไม่มีน้ำซุปเราก็ใส่ ผงปรุงรสเลยจ้ะ ใส่สักช้อน ชาจ้ะเนาะ ใส่ช้อนชาพูนๆเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเค็มมากจ้ะเพราะว่า เบคอนก็จะเค็มอยู่แล้วจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยจ้ะ น้ำตาลสัก ครึ่งช้อนชาจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงไม่ถึงครึ่งช้อนจ้ะเนาะ ให้มันเข้มข้นจ้ะ ใส่พริกไทยจ้ะ ใส่ซอสหวานมัสตาร์ดจ้ะ สัก2ช้อนจ้ะ2ช้อนชาจ้ะ ใส่คะน้าลงไปเลยจ้ะ Grünkohl จ้ะ คะน้าฝรั่ง ใส่ไส้กรอกลงไปเลยจ้ะ เม็ดบวด ใส่ไส้กรอกเม็ดบวดไปจ้ะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้ เปิดดูหน่อย คนหน่อย มันฝรั่ง เราก็เอามีดมาจิ้มดูจ้ะว่าสุกหรือยังจ้ะ เนาะ คนซะหน่อย เห็นไหมไอ้นี่เราหายหมดเลย Grünkohl เราเนี่ย <laughs> คะน้าหายหมดเลย เดี๋ยวเราดูมันฝรั่งเนาะสุกหรือยัง ถ้ามีดจิ้ม เรารุดแสดงว่าสุกจ้ะ อีก2 นาทีเนาะ มันฝรั่งสุกน้ำก็แห้งพอดีจ้ะ น้ำที่เราต้มเนี่ยเนาะ จ้ะ ฉันก็ต้มไฟเบาไว้จ้ะประมาณเบอร์ 5เนาะ ต้ม15 นาทีก็สุกแล้วจ้ะมันฝรั่งเนาะ สุกแล้ว Grünkohl เราหายหมดเลยเนาะ ก็จัดจานสวยจ้ะ ต้องหา Grünkohl เลย นี่จ้า เสร็จแล้ว นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า ไปทำดูจ้ะพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลจ้ะ ง่ายๆ หนึ่งเนาะ Grünkohl กับ Mettwurst จ้า Guten Appetit.